นันน่ารักจ้านะคะ จากคุณครูงามเพ็ญนะคะ สวัสดีค่ะครูงามเพ็ญนะคะ จากป๋าพัสกรนะคะ และความโดดเด่นที่แตกต่างกันจริงๆนะทุกคน บางคนเก่งคลิปสั้น บางคนเก่งคลิปยาวเนาะแล้วแต่นะคะ นี่นะคะ เจ้าแม่คลิปสั้นนะ <laughs> สุดยอด <laughs> น้องก็เลยจำเขามาอีกทีหนึ่งจ้ะพี่อ้อยบอกว่าหมดนั่นแหละนะคะ เอวพี่วาสนาก็กอดได้นะคะ กอดได้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะคะ <laughs> ด้วยนะคะ วันนี้ 5 โมงใช่ไหมพี่จิ๊บ สวัสดีค่ะ คุณพี่พลนะคะทักทายจำสูตรไม่ได้นะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปเนาะใส่ตามใจเรานะคะ คือ จำสูตรไม่ได้นะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปเนาะใส่ตามใจเรานะคะ คือ <laughs> อย่าว่าน้อง อะไรนะพี่พัสป๋าพัสกรอย่าว่าน้องเด้อมีสะดุ้งนะคะ มีสะดุ้งนะคะ ไม่ล็อกไม่ล็อกกอดมิดจากดาวอังคารก็รู้ว่าเป็นพี่นะคะ สุดยอด <laughs> เพราะเขาบอกว่าอะไรนะ หน้าต้องชัดเนาะโปรไฟล์ต้องเด่นนะคะ เราสามารถพูดได้เนาะสวัสดีคุณสายแซบจากพี่เนตรนะคะ สวัสดีค่ะคุณยายจ๋าทันค่ะทันค่ะนะคะ มาจีบอกว่า อุ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสายแซบนะคะ จากเชฟตามอารมณ์นะคะ แล้วก็ สายแซบสวัสดีค่ะ คุณอ้อยนะคะ จากแม่ชบานะคะ สวัสดีน้องเนตรนะคะ แล้วก็น้องสายแซบน้องอ้อย คนสวยนะคะ จากคุณยาย ส่งออกนอกโลกแล้วอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่งออกนอกโลกแล้ววันนี้ต้องปังแน่ๆเลยนะ แบบบ้านๆนะคะ พี่สายแซบก็ปังมากอ่ะ ทุกคนทำคลิปยาวปังมากเนาะพลอยอ่ะ เข้าไปเขาเรียกว่าอะไร เข้าไปส่อง สวัสดีคุณณพิมรดานะคะ รักๆจากน้องวาสนาปุ้ยปุ้ยนะคะ จากพี่อ้อยณัฐพรนะคะ มีอ้อยงามเพ็ญกับอ้อยณัฐพรคนป๋าพัสกรนะคะ เดี๋ยวจะป๋าคนตีนภูอย่างเดียวเลยนะจำได้ว่าป๋าคนตีนภู สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณอ้อยนะคะ จากแม่ชบานะคะ สวัสดีน้องเนตรนะคะ แล้วก็น้องสายแซบน้องอ้อย คนสวยนะคะ จากคุณย่อคุณครูนะคะ ว่าย่อ อย่าย่อต่ำหลายเด้อมันสิลุกลำบากนะคะ <laughs> ย่อหลายหลายลุกแล้วไงว่าน้องขึ้น7 โมง <laughs> รู้ได้ยังไงว่าน้องขึ้น7 โมงนะคะ สวัสดีคุณจำเรียงด้วยนะคะจำเรียง จากมนกรุ๊ปแฟนเพจลดการทำงานของเครื่องจะได้เบาลงก็คือเวลาเราเปิดฟีดขึ้นมาใช่ไหมหรือว่าอะไรอย่างเนี้ย ถ้าเราไม่กดเข้าไปพิมระดานะคะ จากเชฟตามอารมณ์นะคะ สวัสดีครับเชฟนะคะ จาก ป๋าพัสกรนะคะ ได้กี่นาทีแล้วเอ่ยเดี๋ยวดูสายแซบนะคะ จากป๋าพัสกรนะคะกอดเอวพี่อ้อยนะคะ คุณกุยาวบอกว่ากอดเอวพี่อ้อยนะคะ มิน่า โอเค น่าจะปกตินะคะ เดี๋ยวถ้าสะดุดก็สะดุดยังไงบอกด้วยนะคะ สะดุดยังไงนะคะ อีกอย่างเกาะล่างหน่อยแบบใดครับวสันล่างหน่อยแบบใดน้อวสันก็น้อยอ่อนแอนหันเดปาน้อยๆสายแซบนะคะ จากป๋าพัสกรนะคะกอดเอวพี่อ้อยนะคะ คุณครูเยาบอกว่ากอดเอวพี่อ้อยนะคะ มีหน้าช่วยได้เนาะเมื่อวานนี้ไปในไลฟ์พี่ท่านหนึ่ง ระบบ iOS อะพอเครื่องเขาร้อนแล้วเขาก็จะเสียงขาดขาดหายหายนะคะ อุ๊ยอุ๊ยพี่พลบอกว่าอุ๊ยอะตกใจนะคะ ไม่ต้องฝากทักนะวัดซ่านนะคะ สวัสดีคุณวาส <laughs> พี่วาสนาก็เอากับเขาด้วยนะคะ <laughs> อย่ามองน้องเด้อวาซานอย่าว่า จำผิดนี่ปล่อยไกลเลยนะ สวัสดีค่ะ คุณณพิมรดานะคะ จากป๋าพัสกรนะคะ ป๋าบอกว่าว่างนะคะ พี่อ้อยบอกว่าของหลวงนะวันนี้มีท่านเดียวนะคะ ของหลวงยังไม่มานะคะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวก็มาเสริมมีหลายท่าน ใส่อร่อยคือจบ <laughs> สวัสดีค่ะละเอียดนะคะ ละเอียด เป็นเพื่อนกันนานพูดเก่งมาก AI <laughs> พูดกับ AI ได้ว่า <laughs> อันนี้น้องก็ลอกเลียนแบบคนแถวนี้นะคะแม่เปิ้ลสั่งนะคะ ในการอ่านเมนต์อีกเครื่องไลฟ์เขาอ่านไม่ทันเขาจะใช้อีกเครื่องมาเขี่ยอ่านนะคะ มาเขี่ยอ่านสวัสดีเดินทางต่อก็ สามารถเดินทางต่อได้เลยนะคะ อยากพูดก็พูด <laughs> ก็ พี่วาสนาบอกว่าสวัสดีเชฟตามอารมณ์เจ้าเก่านะคะ ใช่แล้วว่าที่นี่ใช่ไหมน้องคิดมาสองคุณครูนะคะ ว่าย่อ อย่าย่อต่ำหลายเด้อมันจิลุกลำบากนะคะ <laughs> ย่อหลายหลายลุกแล้วเมื่อคืนนี้ไปบ้านพี่จุ๋มปังมากนะคะ10 กว่าดวงตาโอ้โหทักกันแทบไม่ทันนะคะ วันนี้ติดเวร เดี๋ยวนะวันนี้ติดเข้าเวรไม่ได้เปิด10 โมงนะโอเคเปิด5 โมงใช่ไหม เพราะว่าพี่จิรานะคะพี่จุ๋มก็บอกว่าคิดถึงพี่เปิ้ลนะคะไปไลฟ์พี่เปิ้ลดูนะทุกคนไม่เชื่อพี่เปิ้ลนี่แบบพูดทุกอย่างที่อยากจะพูดนะคะอันไหนผิดเขาบอกว่าให้ตัดไปเที่ยวหรือไปทำงานคะป๋า ก็คุณครูนะคะว่าย่อ อย่าย่อต่ำหลายเด้อมันสิลุกลำบากนะคะ <laughs> ย่อหลายหลายลุกแล้วคุณครูนะคะว่าย่อ อย่าย่อต่ำหลายเด้อมันสิลุกลำบากนะคะ หย่อหลายๆลุกแล้วว่าระวังปากอะทุกคนนึกออกไหมไม่มีคำว่าระวังคำพูดอะคำไหนที่เขาพูดผิดเขาบอกว่าตัดออกให้ด้วย ทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีสาระนะคะแต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรเราก็ใช้เวลาน้อยๆเนาะ40 นาทีนะคะเอาที่เราแบบเปิดทักทายเพื่อนๆก็สวัสดีแม่ชบานะคะ นานแล้วนานแล้วว่าอัน อีหยังก็ ว่าบ่ผิดไม่เห็นไม่ตกครับอุ้ยดีจังเลยนะคะดีจังเลยฝนไม่ตก ที่นี่แล้วตกไปไม่ถูกเลยนะคะ สบายดีมวลกรุ๊ปนะคะป๋าทักทายพี่กวางนะคะมวลกรุ๊ปแฟนเพจนะคะพี่จุ๋มรู้ได้ไงอีก4 นาทีสุดท้ายนะคะเพื่อนๆทักทาย พี่ๆเพื่อนๆรอบห้องได้นะคะไปดูแนวทางการทำสวัสดีจ้าพี่อ้อยคนสวยนะคะของน้องนันคนงามนะคะจากพี่อ้อยนะคะวันนี้เข้าเวร10 โมงเพราะว่าAndroid ไม่ค่อยมีปัญหาเครื่องร้อนนะไม่ใช่ว่าดีดอก <laughs> ของน้องไม่ค่อยมีปัญหาค่ะเวลาไลฟ์สดนานะคะจากพี่เชฟนะคะเมื่อเช้าพี่เชฟไม่ขึ้นนะน้องส่องอยู่นะคะ มีธุรกิจค่ะโอ้จริงเหรอ สวัสดีคุณณพิมรดานะคะรักๆจากน้องวาสนาปุ้ยปุ้ยนะคะจากพี่อ้อยณัฐพรนะคะมีอ้อยงามเพนกับอ้อยณัฐพร อ๋อ <laughs> บ่ได้เจ็บปากเด้อพี่พลนะคะพี่จิรพรบอกว่าระวังปากอะทุกคนนึกออกไหมไม่มีคำว่าระวังคำพูดอะคำไหนที่เขาพูดผิดเขาบอกว่าตัดออกให้ออกด้วยนะแต่อย่าให้ใบเหลืองฉันนะฉันไม่เอา <laughs> สวัสดีค่ะพี่จุ๊มนะคะไม่เห็นนานคิดสวัสดีค่ะพี่พลนะคะ น้องไหว้จ้านะคะทักทายไหว้สวยๆนะคะพี่อ้อยทักพรจะเป็น2 เวลาเนาะถ้าไม่10 โมงก็จะ5 โมงนะคะ สวัสดีค่ะคุณน้องแบบบ้านๆนะคะพี่สายแซบก็ปังมากอะทุกคนทำคลิปยาวปังมากเนาะพลอยอะเข้าไปเขาเรียกว่าอะไร เข้าไปส่อง นูนี่ เดี๋ยวนะปิดให้ดูเลยใส่ฟิลเตอร์ก็เลยงาม <laughs> ตาเอตาเอของรู้ คนที่คอยให้คำปรึกษาคอยปลอบโยนนะคะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณครูนะคะ เครื่องแล้วเลยนะ <laughs> สุดยอด <laughs> น้องก็เลยจำเขามาอีกทีหนึ่งจ้ะพี่อ้อยบอกว่า อ๋อ <laughs> บ่ได้เจ็บปากเด้อพี่พลนะคะพี่จิรพรบอก พี่วาสนาบอกว่าสวัสดีเชฟตามอารมณ์เจ้าเก่านะคะใช่แล้วว่าที่นี่ใช่ไหมน้องคิดมาสองครีเอเตอร์ท่านไหนที่ทำคลิปเรียวปังอ่ะคลิปยาวเขาจะไม่ค่อยได้ยอดวิวเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะทุกคนอ่ะมีความต่างทำงาน ตลอดไม่ก็คือไปปิดอันเนี้ยปิดการเล่นวิดีโออัตโนมัติเขาบอกว่ามันจะช่วยได้เยอะลดเขาเรียกอะไร สวัสดียินดีต้อนรับนะคะเพื่อนใหม่นะคะจำเรียงบุตรกันหานี่คือครีเอเตอร์ท่านไหนที่ทำคลิปเรียวปังอ่ะคลิปยาวเขาจะไม่ค่อยได้ยอดวิวเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะทุกคนอ่ะมีความต่างหมดนั่นแหละนะคะเอวพี่วาสนาก็กอดได้นะคะกอดได้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะคะ ภารกิจนะคะหรือว่าติดธุระเนาะไม่ค่อยได้มานะคะ น้องว่าเรา เอวบาง สายแซบแบบบ้านๆนะคะพี่สายแซบนี่ก็กินอีหยังกับเป็นตาแซบไปเบิร์เดอร์ชื่อนี้เหมาะกับพี่มากๆเลยนะคะเป็นร่างน้อยค่ะปานั่นเว้าไปร้ายนะคะสิเอาเสือกกล้วยมามัดมันบ่ได้เด้ <laughs> มันบ่ได้เด้ นะคะพี่จุ๋มก็บอกว่าคิดถึงพี่เปิ้ลนะคะไปไลฟ์พี่เปิ้ลดูนะทุกคนไม่เชื่อพี่เปิ้ลนี่แบบพูดทุกอย่างที่อยากจะพูดนะคะอันไหนผิดเขาบอกว่าให้ตัดเทียดอะไรนะคะทักทายหยอกกันนะคะ พี่สายแซบก็สวัสดีกับพี่หน้าพิมรดานะคะสวัสดีคุณณัฐพลนะคะคือบทสวัสดีกันเองโลด